ส่วนรายที่ 3 เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ร้อยตำรวจเอกสุขอินราจันแก้ว รองสารวัตรสอบสวนสภ.นาข่าอำเภอเมืองอุดรธานี พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี มูลนิธิส่งเสริมธรรม เข้าตรวจสอบเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านบ้านดงยวดหมู่ 9 ตำบลนาข่า ที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมนาชั้นเดียวปลูกติดกับสระน้ำกว้างประมาณ 100 ตารางวา ลึกประมาณ 2-3 เมตร ญาติได้นำศพนายคำเพิดศรีสว่างอายุ 61 ปี ชาวตำบลนาข่าขึ้นมาไว้บนกระท่อมนา จากการตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายเสียชีวิตเนื่องจากจมน้ำมาประมาณ 8-12 ชั่วโมง จากการสอบสวนนายมีชัยอายุ 59 ปีญาติผู้ตายบอกว่าเมื่อวานตนและผู้ตายตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนรวม 4-5 คนที่กระท่อมนาเมื่อถึงเวลา 16 นาฬิกาจึงได้แยกย้ายกันกลับบ้านประมาณ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกามีชาวบ้านมาหาผู้ตายที่กระท่อมแต่ก็ไม่พบจนกระทั่งเช้าวันนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้รู้สึกแปลกใจที่ไม่เห็นผู้ตายเดินมาเหมือนทุกวันจึงได้โทรหาเพื่อนๆที่มาดื่มเหล้าด้วยกันให้ตามหาแต่ก็ไม่พบจึงระดมชาวบ้านกว่า 20 คนเดินตามหาคิดว่าต้องตกน้ำแน่นอนจึงตัดสินใจลงงมในสระน้ำเวลาประมาณ 9 นาฬิกาตนมุดน้ำลงไปก็ไปจับโดนขาผู้ตายซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ 5 เมตรจึงนำร่างขึ้นมาและแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายดื่มเหล้าคงจะเมาจนพลัดตกลงไปในสระน้ำโดยไม่มีคนพบจึงทำให้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ได้นำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
กว่าประมาณ30 4:30แล้วก็แยกย้ายกันไป ต่างคนต่างไป แต่พอ ประมาณ5 โมงหรือ6 โมงล่ะมีคนมาหาก็ไม่เจอ มา5 โมงก็ไม่เจอมา6 โมงก็ไม่เจอแต่ว่า บ้านนี้หลังนี้ไม่มีคนอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เลย พอตอนเช้าเนี่ยพอตอนเช้ามาเนี่ย ก็ บ้านคนบ้านอยู่ใกล้ แปลกใจว่าไม่เห็นเขาเนี่ยไม่เห็นคนนี้นะ ไม่เห็นคนนี้บอกว่าก็โทรหาเพื่อนที่มากินเหล้าด้วยกันอ้าวไปไหนหากัน